ข้าพเจ้า นายสยาม มะริดรัมย์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสามัคคีมีชัยวิทยา ข้าพเจ้ามีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ และยกระดับการศึกษาของนักเรียนที่นี่ นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังมีความสนใจในการพัฒนาโปรแกรมการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ และนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อสร้างประสบการณ์การศึกษาให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง การสร้างห้องเรียนคุณภาพหุ่นยนต์อัตโนมัติ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ หุ่นยนต์และสาขาอิเล็กทรอนิกส์ เป็นแรงบันดาลใจที่เกิดจากความชื่นชอบและความรู้พื้นฐานที่ข้าพเจ้ามีในระดับปวส ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ความหลงใหลในเทคโนโลยีหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ข้าพเจ้าเห็นถึงความสำคัญของการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ในการพัฒนาและสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าเชื่อว่า ห้องเรียนที่มีคุณภาพ จะสามารถเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้และทดลองปฏิบัติจริง ทำให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะและความรู้ได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนคนอื่นๆ และเสริมสร้างการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคต การนำหุ่นยนต์มาสู่ห้องเรียนทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนดังนี้ หนึ่ง เกิดความท้าทายและความสนุกสนาน การสร้างโปรแกรมหุ่นยนต์เป็นกิจกรรมที่ท้าทายและสนุกสนาน นักเรียนสามารถเห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมจากการทำงาน ซึ่งทำให้การเรียนรู้มีความหมายมากยิ่งขึ้น สอง การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย หุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์เป็นสาขาที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ซึ่งหมายความว่านักเรียนจะได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และการใช้เครื่องมือที่ล้ำสมัย สาม การประยุกต์ใช้งานที่หลากหลาย ความรู้ในด้านหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์สามารถนำไปใช้ได้หลากหลาย เช่น การแพทย์ การผลิต การสำรวจอวกาศ หรือแม้แต่กระทั่งการพัฒนาสมาร์ทโฮม สี่ การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา การทำงานกับหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยพัฒนาทักษะในการวิเคราะห์และการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในทุกสาขาอาชีพ ห้า ความสนใจในอนาคตและการสร้างนวัตกรรม นักเรียนส่วนใหญ่สนใจในหุ่นยนต์ เพราะเห็นถึงศักยภาพในการสร้างนวัตกรรมใหม่
Let's explore ten examples of restaurant robots changing
และมี บทบาทในอนาคต ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน
Creator, headquartered in San Francisco, California, is revolutionizing the burger-making experience through
มากยิ่งขึ้น การที่นักเรียนสนใจหุ่นยนต์อัตโนมัติ ระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้น เพราะระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่เพียงแค่สร้างความแปลกใหม่และความน่าสนใจ แต่อาจสร้างโอกาสให้นักเรียนสามารถเติบโตและมีความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างดีในอนาคต ความภาคภูมิใจของข้าพเจ้าได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศในกิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ซึ่งเป็นผลจากความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของครูและนักเรียนที่ทำงานอย่างหนักในการเตรียมและพัฒนาทักษะต่างๆ นอกจากนี้เรายังได้รับโอกาสให้เข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่เจ็ดสิบ ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด นี่เป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถและความตั้งใจในการสร้างสรรค์ผลงานในระดับที่สูงขึ้น และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความพยายามของเรา แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาทักษะและความรู้ของครูและนักเรียนต่อไปในอนาคต ข้าพเจ้าขอขอบคุณ นายสมบัติมุงแคน นายกฤษขจรศรีถาวร นายเกษมทึมกระโทก นางสาวพิมรพัฒน์ประศรีระเตสัง และนางสาวภัสราพร หานหิรันโรจน์ สำหรับความทุ่มเทและความรู้ที่ท่านได้แบ่งปันให้กับครูและนักเรียน จนเกิดองค์ความรู้ทำให้เกิดห้องเรียนคุณภาพหุ่นยนต์อัตโนมัติ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ ความรู้และประสบการณ์ที่ท่านได้ถ่ายทอด มีคุณค่าและสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูและนักเรียน การอุทิศเวลาของท่านในการให้ความรู้และคำแนะนำที่เป็นประโยชน์นั้น จะเป็นแรงผลักดันให้นักเรียนก้าวไปข้างหน้าและพัฒนาความสามารถในด้านนี้อย่างต่อเนื่อง และขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนสามัคคีมีชัยวิทยา นางสาวทิติมาตั้งสกุล ที่ให้การสนับสนุน และให้โอกาสในการสร้างสรรค์ห้องเรียนคุณภาพหุ่นยนต์ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ ภายใต้การนำของท่าน โรงเรียนของเราได้รับประโยชน์อย่างมากจากการสนับสนุนของท่าน ซึ่งไม่เพียงแค่ส่งผลดีต่อการเรียนการสอนนั้น แต่ยังสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้ก้าวไปข้างหน้าอีกด้วย